ครับครับวันนี้ มารีวิวตัวตู้ยิงทรายนะครับ ขนาดเล็กนะฮะตัวนี้บรรจุได้ทั้งหมด เก้าสิบ ลิตรนะครับอ่ามาดูกันว่า มีอะไรกันนะครับ มีอะไรให้บ้างนะฮะนี่นะครับหลอดไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับหนึ่งหลอดนะครับถุงมือหนึ่งคู่นะครับ ปืนพ่นนะครับ หัวปืนพ่นนะครับ ตัวนี้ตัวอะแดปเตอร์ต่อไฟนะครับอ่าอันนี้คือตัวต่อลมนะครับ อ่าต่อลมเข้ารูนี่นะครับอ่า โอเคนะครับ หัวลมมีให้นะครับ นี่หัวปืน สามหัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษเลยจะมีตัวแผ่น พลาสติกนะครับ ตัวติด ติดกับกระจกนะครับ กันกระจกขึ้นฝ้านะครับ อ่า ตัวนี้จะได้มองชิ้นงานได้เห็นนะครับ พอตัวนี้เป็นฝ้าก็เอานี้ออกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในธุรกิจการยิงทราย นะครับ วันนี้อยู่ สี่พัน กว่าบาทนะฮะอ่า ราคานี้นะครับ บอกเลยว่าถูกที่สุดแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจก็มาจับจองกันได้นะครับ ที่ FREE STYLE RACING THAILAND นะครับ อ่า มีช่องทางการสั่งซื้อ Lazada และ Shopee แล้วก็หน้าเพจนะครับ หรือว่าใน Facebook ส่วนตัวของเพชรณัฐวุฒิสุขสมัยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ